สวัสดีครับ พบกับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้ผมมีหลวงปู่ทวดกับซุ้มกอมาแบ่งปันทุกๆท่านในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์หกสอง ห้าหกศูนย์ แปดสี่เจ็ดหนึ่ง หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่ห้านะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ ด้านหลังขององค์ที่ห้านะครับ พระซุ้มกอนะครับ องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ